ทุ่งดอกคอสมอสทำ YouTube ครับ
ไปสามรอบบ้านด้วยนะ
ปีช่วงวันหยุดยาวชดเชยสงกรานต์ปี 63 ช่วง
เดินมาหันมาหันมาหันมา
มันเห็นเขาเลย ไม่เรียงกันให้หมดหน้าวิว
เก่ง
สุดลูกหูลูกตานั่นเป็นสวนเกษตรเขาจีนแลเมืองลพบุรี เมืองลิงไง กำลังจะลงบันไดครับ
ไม่ต้องนั่งยืน
จับสิครับยืนจับ
อืม
ค่อยๆทำใจเย็นๆ
ไม่กลัวอะไรตัวทุกควาย
ไม่กลัวหรอกแต่ว่ามันต้องใช้วิชา ไม่กลัว ต้อง จับ สุดลูกหูเอามุมนี้สวยครับค่อยๆลงบันไดใจเย็นๆนี่สวยงามนี่เป็นกระท่อมน้อยๆ เดิน มากับครอบครัวมากับคุณ พ่อแม่มากับพี่สาว
ดี
ผม Thanakrit N. เฮรักแก มาสวนดอกไม้ ลพบุรี เอาไว้ทำ YouTube
นะ
วิถีชาวบ้าน หญ้าต้นไม้
ยิบบ้างยิบบ้าง
ดอกคอส
ถ้าเอามุมถึงแบบนั้นเลยนะ
สมอนต้นอโศกอันนี้สวยงามนั่นฝั่งนู้นเป็นต้นมะขาม ค่าเข้า20 บาทไม่ แพงครับมาชมสวน และมาทานอาหารอร่อยอร่อยหลากหลายเมนูนะครับที่ร้านกระเพราคาเฟ่
นี่ไงที่เขานั่งตรงแสกแยน
ถ้าไปยืนก็เห็นคนหมด
จักรยาน ดอกคอสมอสทั้งสีส้มสีเหลืองสุดลูกหูลูกตานี่ เขาชมพูพันทิพย์ มีดอกนิดๆนี่ต้นตะไบ อุโมงค์ดอกไม้
อยู่หน้าตรงไหน เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ป้าด้วย
นี่ดอกละลานตาเลยมุมนี้ ดอกคอสมอส สุดลูกหูลูกตาเป็นเขาจีนแล จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ